สวัสดีด้วยนะครับผม ทักทายสวัสดีพี่น้อง ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้มาในบรรยากาศชุ่มฉ่ำครับพี่น้อง วันนี้ มีสายสืบแจ้งมาครับว่าร้านปรีชามีของเข้าครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดูของแล้วกันครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
นะสวัสดีครับผมวันนี้มีสายสืบบอกว่าของเข้า
สวัสดีครับ
เลยมาชมสักหน่อย <laughs> เออ
อืม ของเข้าผีก็เข้า
เอ้ย สายสืบเหมือนพวกตำรวจยังไงไม่รู้
เออ <laughs> มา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 
<laughs> เอออ่ะสวัสดีด้วยแล้วกันนะฮะทักทายอย่างเป็นทางการด้วย
ครับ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  ครับผม
วันนี้อยู่กับร้านพี่ปรีชาบ้านสนวนใน
ครับผม เอา power amp นี่แหละเนาะ
อืมคลิปนี้ขออนุญาตเป็น
เอา power
power amp mixer ดอกลำโพง step down นะครับอะไรที่เกี่ยวกับในส่วนของอุปกรณ์ power แล้วก็ปิดท้ายด้วยคลิปตู้แล้วกัน มาพี่วันนี้มีอะไรเข้ามาบ้างครับผม
อืม มีปลั๊กไฟ
มีปลั๊กไฟเขาเรียกอะไรแบบนี้ทำไมฝั่งนี้มันสองร้อยสามสิบฝั่งนี้สองร้อยยี่สิบครับผม
อ๋อ stabilizer ครับ
stabilizer
automatic สรุปแล้วก็คืออัตโนมัติ automatic
อืมช่วยอะไรบ้างครับ
รักษาแรงดันไฟฟ้าให้คงที่ที่ สองร้อยยี่สิบ ตลอดครับผม
มาสองร้อยยี่สิบแปดเขาก็จะปรับให้สองร้อยยี่สิบ
ครับ ถูกถูกต้องเหมาะ
ถ้าสมมุติว่าขาดล่ะ
ขาดก็ สองร้อยยี่สิบ เหมือนกัน
อย่าให้เกิน
อย่าให้ต่ำกว่า ร้อยห้าสิบ
อ๋อ ก็คือเป็น
อ่า
step down อัตโนมัติ
ถูกต้องครับผม
ถ้าปกติก็คือถ้าเราใช้เป็น step ก็คือไฟตกเราก็หมุนเอา
ใช่ครับ
ถ้าเกินเราก็ลดเอาอย่างนี้
ใช่ครับผม
ตัวนี้นี่มันหลายตังค์นะพี่
หม้อ หม้อแปลงอยู่ตรงนี้
ของบริษัทคมสัน
คมสันครับผม
สภาพโดยรวมน็อตไม่มีสนิม
ครับ ครับ
ยะ
มือหนึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณ
อืม
เจ็ดถึงเก้าเนาะ ประมาณนี้เจ็ดถึงเก้าพัน
อ่า ปลั๊กเป็นสามขาอย่างดีให้เลย
ครับผม
มีไฟ
ใช่ครับ สติ๊กเกอร์ยังไม่ขาด
อ๋อ
สติ๊กเกอร์ยังไม่ขาด
ราคาพี่มือหนึ่งเราไม่รู้เราขายมือสองอย่างเดียวสภาพสวยๆ
อ่าไม่รู้ ครับผม ขาย สามพันห้าพี่
สามพันห้าร้อยบาท
ครับ
โอ้ ราคานี้หายากเด้อพี่น้อง
ครับผมยังไม่รวมส่งนะ
เหมาะมากเลย อ๋อ รับเอง
รับเองก่อน
อีค่าส่งไม่ถึงห้าร้อยหรอก
ครับ ค่อนข้าง
เนาะ
ค่อนข้างถูกอยู่เนาะ
อืม
ครับผม
อ่ะสามพันห้าร้อยบาทรับเองที่บ้านสนวนในเด้อพี่น้อง
ครับ จ้าพี่
ถ้าจะส่งหลังไมค์เบอร์โทรศัพท์
ครับผม
มาที่บอสเทคไบโพล่าสามพันหก อาร์ เอ็ม เอส ตัวนี้สภาพเป็นยังไงบ้างพี่
อ่า on on air อยู่เดิมทั้งสองแท่นครับผม
เดิมทั้งสองแท่น
ครับผม เดิมทั้งสองแท่น
อ๋อนี่ไฟคือสีเหลืองแบบนี้
ใช่ครับผมตัวนี้ถอดปลั๊กออกเมื่อกี้เอง
โอ้ยสวยงาม ตัวนี้มีสนิมนิดหน่อยเนาะ
ครับ มีสนิมนิดหน่อยครับตัวบนตัวบนไม่มี
อ่าพยายามให้พี่น้องได้รับชม
ตัวบนไม่มี ตัวบนยังสวยอยู่
อ่าผมโดนตำหนิมาละเยอะเลยว่า พี่ครับช่วยแจ้งหน่อยว่ากำลังวัตต์อยู่ที่เท่าไหร่ขับอะไรได้บ้าง
สามพันหกอ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยก็ได้มา
บางท่านไม่ทราบวัตต์ อ่ามา
สามพันหกร้อย อาร์เอ็มเอส
อืม
ขับหม้อแปลง อ่า สองลูก กำลังขับก็ เอ่อ อยู่ประมาณ อ่า สามพันหก ก็น่าจะประมาณพัน พันแปดร้อยบาท
อืม
อืม ต่อข้างนะ
ขับอะไรได้บ้างคร่าวๆให้พี่น้องที่ไม่รู้จักวัตต์
อ่าคร่าวๆเลยเนาะ คร่าวๆเลยก็ สิบแปด นิ้วถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สองถึงสี่ดอก ผู้ใดมาเนาะฝั่งโน้นเดี๋ยวรอก่อนเด้อ
อืม
อ่า ตัวนี้ก็สิบแปดนิ้วข้างละสองถึงสี่ดอกนะครับผม
สองถึงสี่ดอกต่อข้างเหรอ
ครับต่อข้างครับผมต่อข้าง
อ๋อแล้วแต่กำลังวัตต์
ต่อข้างครับผม
อืม เปิดราคาที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เป็นฟิวเดียวนะครับ แจ้งก่อนว่าเป็นฟิวเดียว เป็นหน้าบอสนะครับผมหน้าบอสเทคครับผมครับผม
อืม บอสเทค
ตัวนี้หนึ่งหมื่นหกพันถ้วนครับผม
หนึ่งหมื่นหกพันถ้วนมีทั้งหมดสองแท่น
ครับ ทั้งสองแท่นเลยครับผม
สภาพเดิมๆทั้งสองแท่นเลย
เดิมทั้งสองแท่นเลยครับผมครับผม
อ่ามาที่มิกเซอร์ตัวนี้กำลัง on air อยู่ครับผม
ครับผมตัวนี้มีตำหนินะครับผมเป็น Light สิบหกครับผมเป็นออเตอร์
อ่า
Light สิบหก
หนึ่งหกศูนย์สี่
ถูกต้องครับผม ตัวนี้ตกจากรถนะครับ
นะครับ อืม
ตกจากรถแล้วก็จะมีปูดปูดมาตรงนี้
ตำหนิ
แล้วก็ตรงนี้
อืม
แล้วก็ตรงนี้แตก
มีผลต่อเสียงต่อการใช้งานไหม
ไม่มีครับใช้งานได้ปกติครับผม
เอฟเฟกต์ออกหมด
ออกออกหมดครับผมเอฟเฟกต์ออกหมดครับผม
อ๋อ อ่ะ สภาพแตกแล้วก็ปูดตรงนั้นที่มันตกจากรถ
ใช่ครับ แต่สวยนะ
เออแต่สภาพโดยรวมนี้ยังโอเคใช้งานได้เลย
อ่าสวยนะ ยังโอเคครับใช้งานได้หมดเอฟเฟกต์ออกปกติหมดครับผม
นี่ครับผม อ่ะ เปิดราคาที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
อ่า ตัวนี้เอา สี่พันห้าร้อย รวมส่งไป
สี่พันห้าร้อย บาท
ครับผมใครไวใครได้เด้อครับผม
รวมส่งให้เลย อ๋อ สี่พันห้าร้อย บาท รวมส่งให้เลย
รวมส่งเลยครับผมยังใหม่อยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันตกจากรถแล้วมันตกอยู่ใน rack นะ
อื ม ครับ
ไม่ได้ตกลงพื้นดินนะตกอยู่ใน rack
อ๋อคือมิกตัวนี้อยู่ในแหลก
ใช่ครับ rack มันก็จะมีตัวนุ่มๆกั้นไว้อยู่ครับผม
ตลอด อ๋อแต่ก็เอาไม่อยู่เนาะปูดๆนิดนึง
ใช่ครับนี่เสียง มีเสียงปกติครับผม
โอ้แจ๋ว อ่ะ ไปที่ Pro Eurotech
Pro Eurotech
เอ็ม บี สามพัน
สามพัน ตัวนี้ก็แบ่งปันกันไป สามพันเจ็ดร้อย บาท
สามพัน
สามพันเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
บาท
บาท
ครับผม
สภาพสวยๆ
ครับผม
แล้วก็ทาดาครับผม Pro สี่จุดห้า
ทาดา Pro สี่จุดห้า ตัวนี้ หกพัน ถ้วนครับผม
หกพัน ถ้วน
หกพัน ถ้วนครับผมครับผม
ครับผมนะครับผม แล้วก็มาที
ฝั่งนี้ก็จะเป็น เค เอสครับผม
่ เค เอส
ครับผม เค เอส แท่นละ แปดพันสามร้อย ครับ
แปดพันสามร้อย บาท
หน้าลายเดิมๆเลยนะครับผมอาจะมีปัญหาพวก volume แคกแคกนิดๆหน่อยๆครับ นิดๆหน่อยๆหมุนสองแต่ผมหมุนแล้วครับคอกแคกแต่ตอนแรกตอนนี้ดังแล้ว
อืมตามสภาพ อืม
อืมใช้ได้ใช้ได้ครับ ตัวนี้ใช้ได้
ถ้าอยากให้สวยจริงๆ สเปรย์ฉีดหน้าสัมผัสฟวดเดียวนี่น่าจะจบ
อ่าแล้วจะมีพวกนี้หักนะนี่พวกพวกอย่างเงี้ยหักแต่เสียบได้นะ
อืม
หักแต่หัวมันเฉยๆ
อ๋อเสียบเข้าไปได้
ครับ ดังทุกช่องเลยครับผม ใช้งานได้ปกติออกงานได้จริงครับ
ครับ
ตัวนี้ใช้งานได้จริงเลย
เดิมๆไหม
เดิมเดิมๆครับ MOSFET รุ่น ห้าเจ็ดห้า ครับผม
ครับ
สามพันแปดร้อย บาทนะครับ ไม่ลดแล้วนะครับตัวนี้
โอ้ สามพันแปดร้อย บาท
ครับผม
อ่า
สามพันแปดร้อย บาทมาที่ X
มาในส่วนของตระกูลณัฐพงศ์ เอ็นพี
อ่า
อี
เอ็น พี อี เอ็กซ์ แอล หกร้อยครับ
ครับตัวนี้เปิดที่เท่าไหร่
X ตัวนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท
สามพันห้าร้อย บาท ขับอะไรได้บ้างครับผม
อ่าตัวนี้ขับอะไรได้บ้างกลางแหลมดีกว่าพี่กลางแหลม
อ่าข้างละสองเนาะ
ขับมอนิเตอร์ขับกลางแหลมฟังในบ้าน
อืมโอเค
สิบห้า ข้างละสองได้
อ่า
ครับส่วนตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ แอล สี่ห้าศูนย์
ครับ
ครับแบ่งปันกันไป สามพัน ถ้วนไปตัวนี้
สามพัน ถ้วน
สามพัน ถ้วนครับผม
แล้วก็มาที่ เอ็กซ์ แอล พันสอง ครับผม
X เอ็กซ์ แอล พันสอง แท่นนี้ ห้าพัน บาทครับผม
ห้าพัน บาทถ้วน
ห้าพัน บาทถ้วนครับตัวนี้สภาพจะดีกว่าหน่อยจะสวยกว่า
อ่า ข้างล่าง ข้างล่าง ลูกพี่ ข้างล่างอ่าชี้ผิดเดี๋ยวซวยเลย <laughs> อ่า
เอาข้างล่างเหรอเออเออจะ ชี้ผิด ครับผมมันจะสวยกว่าตัวบนนะเป็นรุ่นพันสอง
ครับ
ตัวนี้ก็ ห้าพันห้าร้อย ครับผม
ห้าพันห้าร้อยบาท
ครับผมตัวนี้พันแปด
ตัวบน สภาพเป็นยังไงเดิมไหม
ทั้งมาทั้งหมดนี้เดิมทั้งหมดเลยครับ
โอ้เดิมทั้งแท่งเลย
เดิมเดิมทั้งแท่งเลยครับ
อ่าตัวนี้สี่ห้าพัน
ครับผม
ตัวนี้ห้าพันห้าเพราะว่าตัวนี้ยังสวยกว่า
ครับผม มันมันยังสวยกว่าครับผมเอามาที่พันแปดพันแปดตัวนี้แบ่งปันกันไปเจ็ดพันสามรวมส่งไปเลย
มาที่ เอ็กซ์แอล พันแปดครับผม เจ็ดพันสามร้อยบาทรวมส่งให้เลย
เจ็ดพันสามร้อยรวมส่งไปเลยครับเดิมๆเลยครับผม
โอ้ยเดิมๆเลยครับพี่น้อง
แล้วก็มาที่รุ่น โอ้ที่ตรงนี้มีแต่ เอ็น พี อี เด้
โอ้นัตพงษ์ทั้งแท่งครับผม
เออเอ็น พี อี ทั้งหมดเลย
สี่สองพันสอง
ซีสองพันสอง แปดพันถ้วนนะครับ เดิมๆเลย
โอ้ยสภาพสวยดิ
สภาพสวยอยู่ครับตัวนี้
สิบแปดข้างละสองสามสบายๆเลย
อ่าสบายสบายเลยครับผม
อ่านะครับผมมาก็ติชมกันได้ครับผมตรงไหนที่พวกผมอาจจะรีวิวไม่หมดขอประทานอภัยด้วย
อ่า อ่า ครับผม มามา
Mix Modify เอ็มยี่สิบสี่
Modify
ดีเอสพี
เอ็มยี่ ครับผมเข้าใหม่ครับ
ตัวนี้มี rack ด้วย
มีเหล็กให้พร้อมเลยมีฝาปิดด้วย
อืม
ครับผมตัวนี้ ห้าพันถ้วนนะครับ
ห้าพันถ้วนใช้งานได้ปกติไหม
ใช้งานได้ปกติครับผม
ออกทุกฟังก์ชันเลยบ่
ถูกต้องครับผม
ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ไหมพี่
มีครับผม
โอ้ นะครับ
อ่า
ตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม ยี่สิบสี่
เอ็ม ยี่สิบสี่ ดี เอส
ดีเอสพี
พี จากคลิปเมื่อสี่ สี่ ห้าคลิปที่แล้ว สองเดือนที่แล้ว ผมจะได้ เอ็ม ยี่สิบสี่ กับ เอ็ม สิบสอง มาครับอันอันนี้
อ๋อนะครับ
อันนี้อีกเจ้าหนึ่งนะอัน
อันนี้เปิดที่เท่าไหร่นะ
ห้าพันถ้วน
ห้าพันถ้วนเลยครับพี่น้องนะ
ครับผม แล้วก็มาที่ เอ็ม บี เอ เนาะตัวนี้
เอ็มบีเอ เอ็ม จี หนึ่งสองสี่
อ่า
เอ็กซ์นะครับผม
ครับผมสามพันห้าครับผม
มีตำหนิอะไรไหมครับตัวนี้
อ่า ไม่มีครับผม
อืม นี่ครับ ปลั๊กปลึกอะไรสวยงามเลย
ไม่มีครับไม่มีครับอ่า หม้อแปลงเดิมนะครับ หม้อแปลงเดิม
อ่า
ครับผม
ตัวนี้เปิดที่เท่าไหร่นะ
สามพันห้า
สามพันห้าร้อยบาท
ครับผมส่วนตัว
เอฟเฟกต์หวานๆเนาะ
อ่าตัวนี้เอฟเฟกต์ไม่ออก
เอ็ม บี เอ
ลดราคาไปเลยสายช่างหรือสาย
ครับผม
ใครที่อยากไม่ได้ซีเรียสเรื่องเอฟเฟกต์อะไรก็ลดราคาไปเลยครับ
อืม
เอาราคาวันนี้ไปเลยเข้าพรรษา สามพันถ้วนนะไป สามพัน
สามพันถ้วน
สามพันถ้วนเลยเอา
ตัวนี้จะเป็น เอ็ม จี หนึ่งหก เอ็กซ์ ยู นะครับผม
ครับผมครับผม สามพันถ้วน
อเลนฮีท
อาเรนฮีทยังอยู่นะ ตัวนี้อยู่ที่
อืมซีดสิบ
ครับผม สี่สิบสาม
สี่พันสามร้อยบาท
สี่พันสามร้อยบาทครับผม
ครับผม
แล้วมาฝั่งนี้เนาะ
มาดูในฝั่งนี้ครับผม
ตัวตัวนี้ยังไม่ได้เช็คเลย
ครอส อ๋อ
ดี บี เอ็กซ์
ยังไง
ยังไม่ได้เช็คเลย
อ่ะ บอกไปเลย
ก็
ยังไง ตรงไหนข้ามก็ได้มา
เอ่อ ก็มีใครเอาไปเช็คเองไหม ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยสองตัวเนี่ย
อืม
อืมเช็คไม่ทัน พี่น้อยมาก่อน
อ่า เดี๋ยวก่อนส่งเช็คให้ก็ได้มา
อ่าเดี๋ยวก่อนส่งเช็คให้ถ้าใช้ไม่ได้ก็จะบอกว่าใช้ไม่ได้ถ้าใช้ได้ก็ว่ากันไปตามสภาพเลยไป
เอาตามสภาพเลย อ่าตามสภาพนี้เลยมา สองชิ้น
สองชิ้นนี่รวมกันเลยเอาพันห้า
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ตกตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบ
ถ้าดังก็เอาราคานั้นแหละอืม
ดังก็เอาราคานั้นแหละ
แต่ถ้าไม่ดังค่อยว่ากันใหม่
ไม่ดังก็ไม่ขายแล้วล่ะอืม
เอออ่ะ มาที่เบลต้าครับ
เบต้าทีเจ็ดพันห้ารวมส่งครับผม
สองแท่นเลย
สองแท่นเลยว่าตัวนี้แรงนะ
ครับ อืม
สิบแปดข้างละสองสบายสบายเลย
โอ้เจ็ดพันห้ารวมส่งให้ด้วย
ครับผมหนักมากด้วย
รับเองก็ลดให้อีกเยอะ
ใช่ นี่มีปลั๊กไฟมา
มาที่ปลั๊กไฟเป็นยี่ห้อ
เอ่อ
เอ อี ซี แปด
ครับผม
ตัวนี้จะไม่มีโวลต์วัดนะครับพี่น้อง
ใช่ของคมสารเด็ก
อ๋อ ของคมสันบอกอ๋อ
จ้า
นี่ยี่ห้ออยู่นี่ครับผมเปิดที่เท่าไหร่
ครับผม เจ็ดร้อยครับผม
เจ็ดร้อยบาท
ครับส่วนตัวนี้ก็จะมีวัดโวลต์แล้วก็มีข้างหน้าให้เสียบสี่ช่องข้างหลังแปดนะ
อ่า ครับ
ครับตัวนี้พันเดียว
หนึ่งพันบาท
ครับแล้วก็
เอ็น พี อี คัดมอนิเตอร์
เอ็นพี อียังอยู่เลยเนี่ยหลายคลิปแล้วเนี่ยเหนียวเหนียวมากเลย
โอ้เหนียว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 
เอาลดราคาเลย
มา อ่า
เอาเอาแปดร้อยบาท
แปดร้อยพอ
แปดร้อยพออุ้ยฝนตกอย่างแรงเลย
อ๋อ ไม่เป็นไรไปได้มีเสียงอยู่
ตัวนี้พันสามครับผม
หนึ่งพัน
ของ ไมโครเทค
ไมโครเทคหนึ่งพันสามร้อยบาท
ครับผม อ่าตัวนี้มหาจักร
อ่า คอมเพรสเซอร์
คอมเพรสเซอร์รุ่นสองหก
เอ็กซ์ เอส
ตัวนี้สามพันถ้วนไป
สามพันถ้วน
ครับผม
นะครับผม
ครับผม
ไปตรงไหนต่อครับผม
ครับแล้วก็จะมีดอกลำโพง
อ่า ดอกลำโพง สิบห้า นิ้วคา
ครับผมสิบห้านิ้ว
คาเนะมรกต
อ่าคานี้นี่รุ่นนี้นี่
อืมนี่ครับผม
นี่นี่สวยๆเลยนี่อ่ะ
โอ้
เดิมทั้งหมดเลยมีสี่ดอก
สวยๆเดิมๆเลยครับพี่น้อง
ครับมีสี่ดอกเด้อ
เปิดที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอาเอาแบ่งกันใช้ไปมีอยู่แค่สี่ดอกดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบไป
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบตัวนี้ก็จะเป็น
อืม
อี สามร้อย
อี สามร้อย
ครับผมเดิมๆครับอู้สวย
ครับผมโอ้เจ๋วเลย
ครับผม
อันนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับนี่
สวยๆ พันสี่ครับผม
หนึ่งพันสี่ร้อยบาท
ครับผมมีอยู่แค่สองดอกนะมีแค่สองดอก
มีทั้งหมดสองดอก แหลมเป็นของอะไรครับ
แหลมก็มี แหลมเป็นของ พี เอ ทุกตัวนะ
อืม
อ่าเดี๋ยวผมดูให้นะค่อยๆนะอึ๊บอ่ามีไว้ไม่เดิมอยู่ตัวเดียวนะนอกนั้นสามตัวนี้เป็นไว้เดิม
อ่ะวอยเดิมขายยังไงครับ
ไว้เดิมสี่ร้อยห้าสิบครับผม
ครับผม ไม่เดิม
อ่าไม่เดิมสามร้อยครับ
ไม่เดิมสามร้อยบาท
ครับผมใครจะเอาทั้งสี่ตัวนี้ก็บอกเด้อครับผม
อ๋อครับผม
พี อาร์ ปิดแล้ว
อ๋อ
ครบหมดแล้ว
มาที่ดอกสิบแปดนิ้ว
สิบแปดนิ้วดอกละพันครับนี่
หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันบาทแล้วอุ้มแม่เหล็กอะไรใหญ่แท้เหรอ
เดิมเดิมเคพัน โอเค power ตัวนี้เป็นรุ่นหนึ่งพันสองร้อยบาท
เทป ครับผม เอส ดี นี่ปิดแล้ว
อ๋อ
เอส ดี ปิดแล้วตัวนี้ เอ็ม เอส
เอ็ม เอส กรวยลึก
ครับผมกรวย
เป็นรุ่นศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์อะไร
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
โอ้ เดิมด้วยไม่เบียด
นี่เป็นดอก sub bass อู้สวย
นะ เอออุ้ยครับ นี่โลโก้นี่ยังเท่อะ
ครับผมดอกละพันครับ
หายากนะ ดอกละ หนึ่งพันบาท
มีดอกเดียวมีดอกเดียวครับผม
อืม step down ปิดยัง
step down ยังครับผม ร้อยแอม
step down หนึ่งร้อยแอมป์เจริญสุข
ครับผม ครับผม
อันนี้เปิดที่เท่าไหร่พี่
เดี๋ยวลดราคาช่วงฝนตกไป เจ็ดพันห้าร้อย พอ
เจ็ดพันห้าร้อย บาท
ครับผม
สิบห้า นิ้วกองนี้ยังไงพี่
สายช่างครับมาเลือกเอาเลย
สองสามร้อยเนาะ มาดูกันเอาเองแล้วกัน
ครับผมมีเริ่มต้นตั้งแต่ดอกละร้อยครับ
โอ้
เริ่มต้นตั้งแต่ดอกละร้อยสายช่างกองพเนินเทินเทิกเลยอยู่ตรงนู้นด้วย
นะดอกละหนึ่ง อืม ครับผมมาตรงไหนต่ออีกไหมพี่หมดหรือยัง
ครับผม หมดแล้วครับส่วนของ Power Amp หมดแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดเครื่องปรุง
โอ้นี่นี่นี่ลืม
ตรงไหนครับ โอ้แหลกอยู่ด้านหลัง
แหลกแหลกแหลก
อืม นะครับ เกือบลืมครับพี่น้องนะฮะ
เอาบัตรดิอ๋อท่านผอดิ
นี่นะครับผม อันนี้มาดูในส่วนของ
ครับครับ แหลก
เหล็กใส่วอเทค
นิวเทคนิวเทค
ตัวนี้ใส่วอเทคห้าพันได้ไหม
ใส่ได้ครับวอเทคสามหกวอเทคห้าพันครับของนิวเทค
อ๋อนะครับผม
ตัวละพันเจ็ด
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
ครับผม
เป็นตัวโฟเมก้าโอ้ย ไม่ใช่สิ ไอตัวผิวแบบสีน้ำเงิน
ครับ
มือจับมีสนิมเล็กน้อย
มี
ไม่เยอะจนเกินไปนะครับ
มีฝาครบหมดเลย
ขาเขืออะไรอยู่ครบครับ
ครับผม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทมีทั้งหมดสองอัน
ครับผม
นะครับผมก็คลิปนี้ขออนุญาต
ดูตู้ลำโพง
ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งทำตู้ลำโพงให้นะครับผม
ครับผม ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์รับตีเทิร์นเหมือนเดิมครับผมเบอร์โทรศัพท์ที่ผมแจ้งให้เลย สนใจชิ้นไหนโทรมาแล้วกันครับ